สวัสดีครับ บ่าวปองCHANNEL นะครับเนาะ มื้อนี้สิพามารีวิวนะครับ ไอ้ตัว ผมสั่งของมาจากลาซาด้านะครับ เป็นตัว นี่นะครับ เป็นที่โกนนะครับ โกนหนวดนะครับ โกน หนวดแบบ ลิปสติกนะครับ แบบนี้ครับผม สั่งของมาจากลาซาด้าครับ มาลองกันเบิ่งเลยครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ แต่ก่อนนี่ผม ใช้ใบมีดนะครับ ใบมีดโกนนะครับ โกนหนวดโกนครับ โกนนำหน้านำหยังซี้ล่ะ เวลาหน้าเรามีจุด มีจุดจุดจั่งซี้ครับ มีตุ่มหน่อยหน่อย มันสิตัดครับ แล้วมันก็สิเป็นจุดด่างดำนะครับ นำหน้าเรานี่ <coughs> แล้วก็สิมาลองใช้ตัวนี้เบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิใช้งานได้ คือจั่ง เขาโฆษณาบ่ครับเนาะ ราคาบ่ฮอดร้อยครับ แต่ว่าถ้ารวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ120กว่าบาทครับ นี่ครับ มีตัวเปิดปิดอยู่นี่ครับ นี่ครับ อันดับแรกมันใช้ถ่านครับถ่านก้อนครับ ต้องถอดตัวนี้ออกครับ เขาบ่ได้แถมมาครับนี่ครับ ผมซื้อถ่านมาใส่แล้วครับ ถ่านก้อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งเลยครับว่ามันสิใช้ได้งานได้บ่ แต่ว่าหนวดก็ทรงยาวแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ลองเบิ่งดู แนมบ่ค่อยเห็นนะครับ ใกล้กระจกแหน่จักหน่อยครับ ได้อยู่เดะล่ะครับ โอเคอยู่ครับ แต่ว่าทางที่ดีนะครับ คันผู้ใดหนวดยาวนะครับ เอาหนีบออกก่อนครับ ให้มันเหลือสั้นๆ แล้วจั่งค่อยใช้ตัวนี้ครับ เอากรรไกรหรือหยังหนีบก่อนก็ได้ครับ โอเคอยู่ครับ โกนหน้าโกนหยังนี่ก็เนียนครับ หน้าเนียนครับ ผู้ใดมีปัญหาขนหน้า ขนตามหน้าตามตาเราจั่งซี้เนาะครับเนาะ ขนน้อยๆครับ โอเคเดะครับ ใช้ได้เด้อครับ ใช้ดีเนาะ มันก็ลดปัญหาเนาะครับ ลดปัญหา ถ้าเกิดเราใช้ใบมีดโกนน่ะ มีดโกน เราโกนปกตินะครับ เป็นมือใหม่หรือว่าจั่งซี้ มัน คันหน้าเรามันมีตุ่มมีหยังจั่งซี้นะครับ เวลาเราโกนจั่งซี้ มันก็สิเป็นแผลไปเลยนะครับเนาะ มันก็สิเป็นจุดด่างดำ เป็นจุด เป็นจุด คือจุดสิวนะครับ แต่ว่าคันเราใช้ตัวนี้แล้วก็คือสิลดปัญหาตัวนั้นได้ครับ เรียบเด้อครับ เนี่ยผมลองโกนไปแล้วก่อนสิมาอัดคลิปนี่ ขนนี่ ขนน้อยนี่หายเบิดครับ เรียบครับ แต่ว่าหนวดนี่ผมบ่โกนครับ ผมจ่งไว้ก่อนครับ ครับ มันสิเฮ็ดให้หน้าเรานี่ โอเคครับ เนี่ยผมโกนหน่อยหนึ่งครับ เห็นบ่นี่ครับ เป็นแถวอยู่นะครับ ผมโกนพอเป็นทรงนะครับ นี่ครับ โกนแต่หม้องนี้ครับ แต่ว่าข้างล่างผมบ่ได้โกนครับ โกนพอเป็นทรงมันบ่เลอะเทอะนะ กับหน้านี่ครับ ลองโกนเบิ่ง ลองใช้นี่เครื่องนี้เบิ่ง โอเคครับ ใช้ได้ดีครับ ทำความสะอาดง่ายครับ ใช้ถ่านก้อนเนาะครับ ก้อนใส่คือส่ำถ่านนาฬิกาเนี่ยครับ สามารถสะดวกสบายครับ บ่ฮอด 100 ครับ ราคามัน แต่รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ 100 กว่าบาทครับ ก็โอเคครับ ผ่านอยู่ครับ ผ่านอยู่ เวลาทำความสะอาดก็ เวลาเราโกนแล้วเราก็ นี่ครับ มันมีตัวตรงหัวนี่ครับ มันสามารถหมุนออกได้ครับ มันจะมีผมมีหยังอยู่ในนี่ครับ แล้วในกล่องนี่ครับ ในกล่องนี่ กล่องนี่ก็สิมีแถมแปรงมาให้ครับ แปรงนี่ แปรงนี่ครับ ไว้ทำความสะอาดเนาะ นี่ครับ เราก็มาเขี่ยๆออกจั่งซี้เนาะ เนาะครับมันสิมีผม คันผู้ใดผมยาวๆแหน่มันก็ต้องทำความสะอาดแหน่ครับเพราะว่าเครื่องมันน้อยเนาะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าใบมีดนะครับดีกว่าใบมีดโกนแต่ว่า ความเร็วน่ะมันก็สู้ใบมีดบ่ได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้มัน ลด การเป็น บ่ให้ระคายเคืองผิวเรานะ มันบ่เป็นจุดบ่เป็นหยังก็ ถือว่าโอเคครับผม มันถนอมผิวหน้าเราว่าซั่นเถาะ โอเคตามนั้นครับผมไปสนใจก็ ลาซาด้าครับ ของถูกครับผม โอเคสวัสดีครับ